อยู่ดีๆก็มีของมาส่งเป็นพัดลมฟรีมาครับ ขนส่งมาส่งที่บ้านนะครับ มาดูกัน ชีแดน โอ้เจ้าตัวป่วนมาแล้วครับ เจ้าตัวป่วนจะมาประกอบพัดลมด้วยกันใช่ไหม โอเค คือรอดูนะเดี๋ยวพ่อจะมาแกะกล่องกันนะครับ unbox Let's unbox อุปกรณ์ที่ใช้ในการ unbox ก็คือคัตเตอร์ครับหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ไขควงเอาไว้ขันน็อต
เอาเอาเอาข้าวก่อน
สำหรับฐาน
เอาเข้าไป
มา เปิดกัน เดี๋ยวพอดีจะเปิดให้พ่อใช่ไหมให้พ่อกรีด ลองหน่อยนะ เตรียมพร้อมนะอ่ามา มาแล้วครับหนึ่ง สอง โอ้ ว้าว โอ้โห สีขาวโจ๊ะเลยใช่ไหม
ได้ มันปลอมอันนั้นเลย
อ๋อเหมือนพัดลมตัวนั้นเลยใช่ไหม สีขาวเหมือนกันเลย
ตั้งนะ
รุ่นใหม่มันจะเป็นสีด้าน
โอ้ โอ้ทำไม
ๆโอ้มันเป็น Bangchack เหรอ
มี โลโก้ปลอม Bangchack ด้วย
โอ้โหไหนสิ ดูสิ อ๋อ นี่เป็นใบบอกว่าอะไร สมาชิกบัตร Bangchack อ๋อ ท่านได้แจ้งความประสงค์ โอเค มีหนังสือมาด้วย นี่ หวังว่าของที่เรามอบให้จะสร้างความพึงพอใจให้ท่านอย่างยิ่งตลอดไป นี่ และเติบโตยั่งยืนไปพร้อมกับเรา โอ้โห
เอาลูกอ่ะ
Bangchack
ลิน
เขาดูแลลูกค้าดีมากเลยครับ
มาลินมา
เติมหมด
มา
เติมหมดไปเป็นหมื่นนะครับกว่าจะได้พัดลมมา
ไปแล้ว
อ่ะ เรามาประกอบกัน อ่า มาดูนะ
เอานมส้มเด้อยายแช่เย็นไว้ให้
นี่คือชิ้นส่วนที่เราวางออกมาแล้วนะครับ ที่นี่คนประกอบครับ หน่วยประกอบครับใช่ไหม จะประกอบพัดลมกับพ่อใช่ไหมครับ โอ้โห มีสามชิ้นส่วนหลักๆนะ เดี๋ยวจะมาแกะ ห่อซีลพลาสติกออกมาแล้วก็ประกอบกันได้แล้ว
ใส่เยอะๆเลย ว้าว
แกะซีลพลาสติกออกก่อน อันนี้คือใบพัด the fan อ่ะครับคือ the fan ครับ โอ้โห the fan อย่าทำตกนะลูก อันนี้คือ instruction นี่ instruction ของแท้ ครับ นี่นะครับพ่อ นี่อันนี้คือยี่ห้อฮาตาริ นี่ ดิน ฐานมันค่อนข้าง compact
ตัดกัน
มันเป็นรุ่นใหม่ มันไม่คุ้นตาเลยก่อนมันจะเป็นแบบ เงาๆแล้วแล้วก็ใหญ่ๆฐานมันจะเป็น compact อ๋อ มันด้านนี้ โอเค เนี่ยฮะ เป็นแบบสีด้าน สีขาวด้าน อืมวันนี้ไหม มีปุ่มด้วยลองกดปุ่มดูดิ Let's make a test อ่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เออเราก็จะเอา นี่คือพัดลมที่แกะออกมาแล้ว
ไปทางไหน
โอ้โหฮาตาริดีไซน์ใหม่ครับ เนี่ยเพิ่งรู้ว่าเขาเปลี่ยนดีไซน์มาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ซื้อพัดลมใช้ มีแต่พัดลมจับฉลากจับลมพัดลมแถม เนี่ยสามตัวที่ได้มาคือไม่ได้เสียตังค์ซื้อเลยเนี่ย ไอตัวนี้ก็จับฉลากได้ที่งานวัด ไอตัวนี้ก็เอาบัตรเครดิตไปไปแลกนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวจะเอาฐาน เอาตัวพัดลมใส่ฐานนะครับ เราต้องแกะสายไฟออกมาก่อนอ่าบรินหมุนตัวนี้ออกให้ครับปึ๊บหมุนออกอ่าหมุนออกให้หน่อยครับ หมุนหมุนอ่าโอเค ก็ออกนะครับ แล้วก็เอาสายไฟลอดไปตรงตูด ตัวนี้
ทางรอดไปตรงดู
ใช่ครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ครับ นี่ให้สายไฟมันลอด อ่ะช่วยพ่อหน่อยครับ สายไฟลอดให้หน่อย ดึงลงไปให้หน่อยครับ อืม โอเค ปึ๊บ เสียบเข้าไป ก็กดลงไป ให้มันเข้ากริป
มันปรับให้เบนได้ไหม
ปรับได้ครับ เดี๋ยวพ่อต้องใส่ให้มันอยู่ในฐานกัน อ่า โอเค อยู่แล้ว เสียงคลิกมาแล้ว นี่ ได้แล้ว มาเบอร์ลิน ต่อไปก็จะเอา อ่า ตัวนี้ตะแกรง ติดตามให้กล้องหน่อยครับ เอาตะแกรงมาใส่พัดลมนะครับ นี่ อ่ะ หมุนตัวนี้ออกก่อน ชึบ
ช่างมากินข้าวก่อนครับ
ช่างเบอร์ลิน
ช่างบรินมากินข้าวก่อนครับ
เบอร์ลินครับ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับ เอาอะไรมาใส่ เอาตะแกรงนี้ใช่ไหมมาใส่ นี่ อ๋อ เอาตัวนี้ใส่มาก่อนแล้ว ยัง ใส่ตะแกรงก่อนแล้วค่อยล็อกนะครับ อืม ตะแกรงนี่มันเป็นตะแกรงทุกทิศทางหรือเปล่า อ๋อ มันจะบังคับทิศทางอยู่แล้ว ให้ใส่อย่างนี้ อ่ะ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ล็อกก่อน เข้ากริปก่อน นี่ โอเค แล้วก็เอาตัวสีดำมาหมุนล็อก ยังครับ ตัวสีดำมาหมุนล็อกครับ ตัวนี้ หมุนใส่ล็อกนะครับ โอเค ค่อยๆหมุนนะ อย่าปีเกลียวนะ โอเค เก่งมากเลย โอ้โห สนุกไหมต่อพัดลม อ่า หมุนให้มันแน่นนะ เดี๋ยวพ่อช่วยหมุนให้แน่น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แน่นแล้ว ต่อไปเอาใบพัดลมมาใส่ครับ ยังครับ <laughs> นี่ไงใบพัดลมอยู่นี่ อ่า ใส่เลยครับ
ไม่ถูกครับ ไม่ถูกครับ มันมีรูมันอยู่ครับ
ด้านนี้ใส่ มีรูมาอยู่ ใส่ผิดด้านลูก ต้องใส่ด้านนี้นะถูกแล้ว อ่า นั่นแหละ
ใส่รูครับ
อ๋อ โอเค อ่า โอเค เข้ากิฟแล้วนะครับ อ่า ต่อไปก็เอาตัวปิด ปิดล็อกใบพัดมา อ่ะ หมุนครับ อันนี้ต้องหมุนเกลียวกลับนะลูก หมุนเล่นแล้ว หมุนเล่นแล้ว <laughs> อ่ะ หมุนเกลียวกลับครับ ไป เอาตัวล็อก อ่า โอเค หมุนเกลียวกลับครับลูก หมุนเกลียวกลับ
เอาข้าวครับ เสร็จแล้วมาเอาข้าวนะครับ
โอเคถูกต้อง นั่นแหละลูก หมุนเลย หมุนให้มันแน่นนะครับ ใส่ตะแกรงใช่ไหม โอ้โห อารมณ์ดีเหลือเกินกินข้าวไปประกอบพัดลมไปใช่ไหมลูก อ่ะ ใส่ให้พ่อได้ไหม <laughs> ต้องทำยังไง ให้พ่อช่วยใส่ โอเค อ่ะ ดูก่อนนะ นี่ดีไซน์ใหม่ครับ ฮาตาริ พ่อจะประกอบเลยนะครับ เอาตะแกรงนี้ใส่แล้วปริน มาเริ่มกัน เอาใส่ตรงกลางนะลูก โอ้ ใส่ง่ายกว่ารุ่นเดิมมากเลย ต้องเช็คดูก่อนว่า มันกริปหรือยัง โอเค ได้แล้วพัดลมของเราฮาตาริเงยหน้าขึ้น <laughs> อ่ะปรับตรงไหนแป๊กโอเค สวยงาม นี่ชอบไหมครับบรินอ่าไป test กันเนาะเสียบปลั๊กแล้วก็ test กด พัดลมกันนะครับ test เปิดแล้วนะครับโอ้โหเจ้าตัวเล็กเย็นไหมครับบริน
เย็นจริง
โอ้โหเย็นจริงฮาตาริรุ่นใหม่ สิบสี่ นิ้วดูดีไซน์
ห้าสิบสี่พอดีใช้
สวยงามครับ
จะไม่แรงมากนะลูกอ่ะ
ไม่
ชอบไหมครับบดินชอบไหมอ่าอ้ามหนึ่งคำนะ
จะ
<laughs>
อู้คำโตเลย
โอ้เย็นมากเลย โอ้ อะไรตกครับ สีขาวก็สวยดีนะ เดี๋ยวนี้มันเอียงไงต้องปรับนะ เย็น เย็นมาก ว้าว เบอร์สองอ่ะเบอร์สองแรงขึ้นไหมเบอร์สอง อ่ะดู
สาม
เบอร์สามนะโอเคเดี๋ยวลมแรงจะมานะดูนะรอรับลมแรง ลมแรง อ่า <laughs> อ่า <laughs> จบไปครับการรีวิวพัดลมฮาตารินะครับของสมนาของสัมมนาคุณจาก บางจากนะครับขอบคุณมากนะครับบางจาก คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเสียตังค์ซื้อ เสียตังค์เติมน้ำมันเป็นหมื่นเพื่ออะไรพัดลมหลักพัน <laughs> คุ้มไหม
หมดหลายหมื่น
<laughs> บายบายครับเบอร์ลิน บายบายไปแล้วนะครับ
ห้าหมื่นเนี่ยแลกห้าพัน